สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่สวัสดีเมืองสุพรรณ Channel กับกุ๊กไก่รับพีพรค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นตอนพิเศษแล้วก็ตอนที่ดีที่สุดเลยค่ะ ที่สวัสดีเมืองสุพรรณ Channel ของเรานะคะ ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่งค่ะ นั่นก็คืออาจารย์วินยูบุญยงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์วินยูนะคะ ท่านเป็น นักเขียนแล้วก็เป็นนักศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ ซึ่งท่านมีผลงานการเขียนมากมายเลยนะคะ และท่านก็เป็นกูรูนะคะ ผู้ที่รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองสุพรรณเป็นอย่างดีเลยค่ะ และวันนี้นะคะ ท่านก็ให้เกียรติกับทางสวัสดีเมืองสุพรรณ Channel นะคะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นกระแสไวรัลไปแล้วนะคะ ในโลกโซเชียลที่มีผู้คนหลั่งไหลนะคะ มาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะ นับหมื่นๆคนเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุไม่เป็นเพียงวัดที่คนเคารพเลื่อมใสศรัทธาในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะคะ แต่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุยังมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจ วันนี้เราก็เลย จะต้องไปถามกูรูผู้รู้นั่นก็คืออาจารย์วินยูบุญยงค่ะ ซึ่งท่านจะมาบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุว่ามีความเป็นมาอย่างไรค่ะ อาจารย์คะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตเรียกสบายๆ จะได้คุยกันแบบสบายๆนะคะอาจารย์วินยูขอเรียกพี่โต้งก็แล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
ก็ต้องถามพี่โต้งเลยนะคะว่าความเป็นมาของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ พี่โต้งคะ มีความเป็นมายังไงคะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยเป็นวัดโบราณที่มี รากฐานมาจากพระราชวังโบราณ
ค่ะ
พระราชวังเก่า
ค่ะ
นะแล้ววัดนี้ตั้งอยู่ริมน้ำซึ่งเป็น แม่น้ำสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
นะ ถ้าเราศึกษาข้อมูลในอดีตเนี่ยเราจะพบว่า แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยแคว้นต่างๆนะครับในแต่ละแคว้นก็ เขาจะเรียกเขาจะเรียกกันว่าเจ้า
ค่ะ
ประมุขของแคว้นเนี่ยนะหรือพญา นะฮะทางพม่าเขาจะเรียกสอพญา มันก็มันก็เลยกลายเป็นเจ้าพระยา นะฮะแล้วก็ แม่น้ำที่ผ่านหน้าหน้าสุพรรณเนี่ยก็แยกไปจากคลองมะขามเฒ่า เพราะนั้นก็จะเป็นอีกชัยภูมิหนึ่งที่สำหรับ เหมาะต่อการที่จะตั้งเมืองหลวงในอดีตนะฮะซึ่งถ้าจะเท้าความไปเนี่ย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยมันเกิดขึ้นยุคหลัง ยุคหลังมากๆเลยถ้านับตั้งแต่ สมัยยุคอู่ทองมาเนี่ย
ค่ะ
สมัยยุคเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาตั้งแต่ มีความพัวพันกับเขมรโบราณ นะครับมีการพัวพันกับ ที่เขาว่ากันว่าเป็นดินแดนแห่งพุทธศาสนาซึ่งเราจะเห็นเจดีย์อะไรต่ออะไรมากมาย
ค่ะ
และยังมีความเกี่ยวพันในแง่ที่เกี่ยวข้องกับ ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธปะปนกันมาในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า จากเมืองอู่ทองเนี่ยจะมีระยะถ่ายล่น นะครับจากอู่ทอง ก็เข้าก่อนที่จะเข้ามาสู่ ริมแม่น้ำในแถบนี้มันจะมีเมืองขั้นอยู่เมืองหนึ่งเขาเรียกเมืองโบราณหนองแจง เมืองนี้ก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เหมือนกัน
ค่ะ
นะถ้าจะไล่เรียงกันตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ในช่วงของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ย ก็มีความพัวพันกับเขมรโบราณกับพม่ามาแต่เดิม นะครับและที่สำคัญก็คือว่าถ้ามาเมืองสุพรรณเนี่ยคงไม่คงไม่ได้แวะเฉพาะ วัดพระศรีมหาธาตุอย่างเดียวคงอาจจะต้องแวะไปที่อู่ทอง ซึ่งเป็นแหล่งเจดีย์โบราณแบบจำนวนมากมายเลย ความสำคัญ ที่อยู่ตรงนั้นก็ก็คือ เข้าใจว่าในอดีต น่าจะมีการยอมรับกันว่า ดินแดนนี้เป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ากษัตริย์ของ เขมรโบราณก็ดี หรือแม้แต่ แผ่นทองแดงที่เราพบของ พระเจ้าหันษาวรมันเนี่ย เราก็พบที่อู่ทองซึ่งมันมีความเชื่อมโยงหลังการหมดอำนาจของพระเจ้าหันษาวรมันแล้วก็เข้ามาสู่อู่ทอง มีการ บวงสรวง
ค่ะ
ศิวลึงอะไรต่อต่ออะไรพวกนั้นนะ แล้วเมื่อถ่ายล่นเข้ามาสู่ ในเขตเมืองโบราณ หนองแจงเนี่ย วัฒนธรรมนี้ที่มันเกี่ยวเนื่องมาจากอิทธิพลของเขมรโบราณเนี่ย มันก็มาด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงในช่วงของระยะหลังเนี่ย สยามเนี่ย มีความเกี่ยวพันกับจีน
อืมค่ะ
นะครับถ้าไล่เรียงเนี่ยตั้งแต่ หลังสมัยพระเจ้าวรมันชัยวรมันที่เจ็ดเป็นต้นมาเนี่ย มันมีความพยายามของทางจีนเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ในสมัยกุบไลคานเนี่ย มีความพยายามที่จะ ให้แต่ละเมืองเนี่ย มีความอิสระต่อกัน
อืมค่ะ
นะครับเพราะนั้นอำนาจของแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็ขึ้นมาขึ้นมา เมืองสุพรรณภูมิเนี่ยน่าจะเป็นเมืองหนึ่งที่ ถูกกันเอาไว้เป็น buffer ซึ่งเราจะเห็นว่า ด้านด้านตะวันตกเนี่ยจะเป็นพม่าส่วนด้านตะวันออกจะเป็นเขมร ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การที่สุพรรณภูมิสามารถสถาปนาขึ้นมาเป็นเมืองได้เนี่ย ก็มาจากเหตุผลนี้ด้วยเช่นกัน
อืม
แต่สำหรับ การตั้งต้น สร้างเมืองสุพรรณภูมิ หรือสุพรรณบุรีในปัจจุบันเนี่ย มันอาจมีที่มามากกว่านั้นแต่ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันค่อนข้างแหว่งวิ่น
อืม
เราแทบจะหาไม่ได้เลยมันจะมีในเกี่ยวข้องกับทางอยุธยาทางสุโขทัยอะไรทั้งส่วนใหญ่
ค่ะ
นะแต่หลักฐานทางสุพรรณเนี่ยเราต้อง ฟื้นฟูได้จากแหล่งโบราณคดีนะจากประติมากรรมจากวัตถุโบราณบางชิ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งถ้าไล่เรียงกันแล้วก็จะพบว่ามันมีข้อมูลที่มาจากหลายแหล่งรวมไปถึงจดหมายเหตุของต่างประเทศอะไรต่ออะไรด้วยเนี่ยนะครับ ย้อนกลับมาที่ เมืองโบราณสุพรรณภูมิเนี่ย เมืองนี้เป็นเมืองที่เป็นต้นทางของการขยับมาสู่เมืองใหม่ นะครับ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาอาจจะคิดว่า
ค่ะ
เหตุผลที่ที่ย้ายมาจากอู่ทองมาหนองแจงแล้วมาริมแม่น้ำสุพรรณในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า น้ำจากจระเข้สัมพันธ์มันลดลงลดระดับลงไม่เหมาะต่อการสัญจรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าทางแม่น้ำท่าจีนทางแม่น้ำสุพรรณเนี่ยก็ยังใช้ประโยชน์ทางการสัญจรได้แล้วก็ต่อเนื่องไปทาง นครชัยศรีออกทางอ่าวไทยได้อะไรพวกนี้นะครับ ชัยภูมิของการที่เป็นแหล่งสำคัญอยู่ตรงนี้ มันบ่งบอกถึงว่า ศักยภาพของของเมือง ที่มีอำนาจมากพอจากการไม่ไม่มีฝ่ายใดโจมตีมากนักเนี่ย ก็สามารถก่อร่างสร้างเมือง ได้ขึ้นอย่างมั่นคง
อืม
ใช่ไหมฮะโดยมีอิทธิพลจากภายนอกเนี่ยสนับสนุนด้วย ดังนั้นเราจะเห็นว่า เมืองโบราณ <coughs> สุพรรณเนี่ย ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพล ของเมืองใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นว่าแต่แต่จะมี ข้อมูลบางอย่างจาก ศิลาจารึกของพ่อขุนรามที่บอกว่าสุวรรณภูมิเป็นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าหลังจากสมัยนั้นก็ไม่มี นะครับแม้แต่ในสมัยอยุธยาเนี่ย เมืองสุพรรณ เมืองชัยนาทเมือง พิพลีนครชัยศรีอะไรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นตรงต่อต่ออยุธยา นั่นก็หมายความว่า มีมีอำนาจเป็นรัฐอิสระ
อืม
หรือแคว้นอิสระ
เป็นแคว้นแต่
นะเป็นอิสระ เพราะฉะนั้น เมื่อประกอบกับปัจจัยเหล่านี้ ก็แสดงให้เห็นว่า อิทธิพลของ ของสุพรรณภูมิเนี่ยมันถูกฟูมฟักมา โดยที่ไม่มีใครมาวุ่นวายมากเท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ราชวงศ์สุวรรณภูมิเนี่ย ก็เป็นราชวงศ์ที่ที่เป็นนักรบ นะฮะแล้วก็ อาจจะไล่ล่าดินแดน ต่างๆด้วยโดยเฉพาะดินแดนที่เป็นแถบเมืองท่าเมืองชายทะเลอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นในยุคต่อๆมาเนี่ยสุวรรณภูมิจะคุม เมืองชายทะเล เสียส่วนใหญ่ นะฮะ เราจะเห็นได้ว่ามีจดหมายเหตุของจีนตามพงศาวดารต่างๆที่มีการระบุมาเนี่ย มีการประสานมาทาง สยามนะฮะหรือว่าเสียหลอเนี่ย เกี่ยวกับ ให้มีการส่งเจ้าชายหรือราชบุตร นะฮะไปยังเมืองจีนในช่วงเวลานั้นเนี่ย แม้แม้จะไม่มีข้อมูลบ่งบอกมาว่า มีใครในราชวงศ์สุวรรณภูมิไปหรือเปล่า แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยทางเมืองจีนเนี่ย ก็จะมีเจ้าชายจากเมืองต่างๆที่ถูกเชิญ ไปไปพำนักอยู่ที่เมืองจีน ก็เป็นนัยยะเชิงว่าเป็นตัวประกันของเมืองต่างๆทั่ว
เหมือนเขาบอกว่าส่งไปเป็นเครื่องราชบรรณาการใช่ไหม
ทั่ว อ่าเป็นเหมือนตัวประกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
จีนเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมานะ เขาถือว่าเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางโลก จีนคือโลก เมืองจีนคือศูนย์กลางโลก แล้วเขาไม่ได้มีความคิดมาแบบนี้มาตั้งแต่สมัยหลังนะ เขามีความคิดมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการตั้งราชวงศ์จีนด้วยซ้ำไป นับตั้งแต่สมัยสามราชาห้าจักรพรรดิ ที่เป็นเทพเป็นตำนานต่างๆ จนกระทั่งแม้กระทั่งจะถึงในสมัยของเล่าจื้อ ขงจื้ออะไรก็ตามเนี่ย คนจีนเนี่ยก็จะถือว่า จีนเนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางของโลก เพราะนั้นการเป็นศูนย์กลางก็คือว่าทุกที่ก็คือจะต้องเข้าสู่ศูนย์กลาง เมืองต่างๆที่อยู่รอบรอบโลกเนี่ยก็คือต้องเข้าไปสู่ใจกลางโลก อะไรอย่างนี้ทำนองนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
<coughs> ตอนนี้ราชวงศ์สุวรรณภูมิเนี่ย เข้าใจว่าในสมัยพระอัยกาเนี่ย ของ คุณหลวงพ่อง่วเนี่ย มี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 การติดต่อกับจีน ใช่ไหมซึ่งซึ่งในยุคนั้นก็มันก็จะเป็นยุคของหยวน มองโกกุบไลข่านอะไรเงี้ยแล้วก็มาสมัยพระราชบิดาของคุณหลวงพ่อง่ว จนมาถึงคุณหลวงพ่อง่ว นะครับ ตอนนี้พระปางของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ย แต่เดิมเลยเนี่ย จากการบอกเล่าของ ท่านอาจารย์ นอนหน้าปากน้ำ นะครับ ถ้าบอกว่าภายในเนี่ยมันจะมีพระปางเก่า หรือเจดีย์เก่า ส่วนภายนอกนี่ก็คือเป็นเจดีย์ที่เป็นเป็นปรางที่สร้างขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็บ่งบอกถึงว่ามันมีสิ่งก่อสร้าง ที่เป็นประจักษ์พยานมาตั้งแต่สมัยอิทธิพล ของอาลังกาวงเข้ามาใหม่ๆใช่ไหมทั้งทั้งในแถบของ
อืมค่ะ
ทางเหนือ ตอนตอนกลางแล้วก็ทางตอนใต้ ใช่ไหมฮะ จากนั้นในสมัยต่อๆมาก็มีบำรุง สร้างบูรณะกันขึ้นมาใหม่ เข้าใจว่าพระปรางวัดพระศรีมหาธาตุเนี่ย จะมีการสร้างสำเร็จเนี่ยอยู่ในในช่วง ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กว่า